ขั้นตอนการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานมีขั้นตอนดังนี้ 1. ตบไหล่ปลุกเรียก 2. โทร 1669 3. กดหน้าอก CPR 4. ใช้เครื่อง AED การช่วยฟื้นคืนชีพผู้ป่วยในผู้ใหญ่ ขั้นตอนที่ 1 ประเมินสถานการณ์ เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยบริเวณรอบๆ ผู้ป่วย ขั้นตอนที่ 2 ตบไหล่ปลุกเรียก เพื่อประเมินการตอบสนองของผู้ป่วย ขั้นตอนที่ 3 โทร 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือ ในกรณีผู้ป่วยหมดสติไม่หายใจ ให้นำเครื่อง AED มาด้วย ขั้นตอนที่ 4 การทำ CPR ในผู้ใหญ่ มือประสานกัน กดลงตรงกลางหน้าอก ยืดแขนตรง ห้ามงอแขน กดลึก 5-6 เซนติเมตร ด้วยความเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาทีอย่างสม่ำเสมอ แนะนำให้กดหน้าอก 30 ครั้ง ต่อด้วยการเป่าปากช่วยหายใจ 2 ครั้ง ขั้นตอนที่ 5 การใช้เครื่อง AED 1. กดปุ่มเปิดใช้เครื่อง AED 2. แปะแผ่นนำไฟฟ้าตามที่เครื่อง AED แนะนำ 3. CPR จนกว่าจะได้ยินเสียงแนะนำจากเครื่อง 4. เมื่อเครื่องกำลังวิเคราะห์ ห้ามสัมผัสผู้ป่วย เมื่อเครื่องให้ทำการช็อก ให้พูดว่า ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย 5. กดปุ่มช็อกตามที่เครื่องแนะนำ เมื่อช็อกเสร็จให้รีบ CPR ต่อทันที
อีกคลิปมันจะเห็นนอนหงายแล้ว และหมดสติจากการหัวใจวาย
คนในทีมเนี่ยมีที่เป็นปฐมพยาบาลค่ะ ก็ไปปฐมพยาบาล และโชคดีตอนนั้นมีพยาบาลสองท่านคุณผู้ชมจะเห็นค่ะ กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่นะคะ